ใจหนึ่งกะฮัก
อืม
แต่จมปากไปต่อบ่ได้ ฝืนอย่างต่อคงสิขาดตาย
ขาดใจ
อืม
เออขาดใจ
เอาขาดตายเลย
ตายเลย
เออตายเลย
แมน
บ่ไหว กะบ่ฝืนหูบอตุงหนิงแต่งเพลงนี้ข่อยเป็นคนตั้งชื่อเพลงนี้ให้
เลิศ
ตุงหนิงแต่งตอน
ตอนใด
สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดี FC นิลุยชาแนลนะจ้า พี่น้องค่ะ อุ๊ยข้าวเหมาติดเขียวกินข้าวเหมาหัน วันนี้เราจะมาทำสลัดนะคะ
ว้าวสาวโสดทำสลัดด้วย
สลัดให้คูเตอร์กิน อุ๊ย อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ บีทรูท
ไม่รู้
ใช่ไหม ชิมกันเป็นรสชาติอะไร
บอ บักแค่ยัง
เอามาเป็นบักเล่ดิบอ่ะ
บักแร่ดีด
อ๋อแล้วอยู่
หรือมันเป็นสีหัว
ไม่หนังสั้น
พี่นางสั้น
มันเป็นคือมันแก้วเนี่ย
ไม่หนังสั้นอ่ะ
เขากินดีเป็นบอ
แม่คือมันแก้ว
ดิบแบบนี้
มันเป็นคือ
ไม่
อาจจะเกลียดอยู่
ไม่
บอมันกะ มันแสบอยู่แต่เขาบ่เคยกินซื่อ
ก็เรากินกับมันตำบักหุ่งน่าจะเสีย
อร่อย เนี่ย อุ้ยจะสอนมาต่างเจ้าของเขามูให้อย่าง โอ้โห
มันจะเป็นหึ่นๆจักหน่อย ข่อยยังก็เจ้ากินในอันกิบก็เป็นแต่แสบแต่ข่อยไปหัว
กัดกัดปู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 
อยู่แมคโครข่อยเลยซื้อมาหมู่บ้าน
ใส่เป็นลูกเลย
บอยพากันกินไง อาหารคลีน เพื่อสุขภาพนะคะ ทำเองกินเอง
ไอ้ตรงนี้กินแท่ง
และทำให้ คูเตอร์กินด้วยนะคะ
กินแท่งเขายักสามค่ะ
เอียง
ตรงนี้
กินสลัดนี่บ่
เออ กินอาทิตย์หนึ่งถึงประจอย
ใส่องุ่นไปด้วย
อืม
แซ่บหลายดิ
อันนี้เป็นองุ่นนะคะ แล้วก็ตามด้วย ทานตะวัน อุ้ยทำเยอะมากนะ
อีกอันหนึงเขาอันนี้ค่ะ
เอียง
ที่เป็นแบบนี้
อันนี้แหละเนี่ยทานตะวัน
ไม่เป็นแบบนี้หรอ
อืม
อุ้ยทานตะวัน แอบตัดดีกว่าเพราะว่ามันยากมันกินยาก
แต่อันนี้คือผมนะ
เนี่ยมันยังกินง่าย ทำเองกินเองค่ะอุ้ยวันนี้ใส่กระโปรงหน้าสวยไหม
นี่
เรียนมอ
สามเรียนว่า
คุณเตอร์ขา มันจะมีน้ำสลัดแบบว่า
หาแม่ แม่ค่ะ แม่
มีน้ำสลัดคั่วสไตล์ญี่ปุ่น มีน้ำ สลัดงาก็คือแบบว่ามันไม่มีครีม มันไม่ทำให้เราอ้วน แล้วก็มีน้ำสลัดที่แบบว่าเป็นซีซ่าสลัดคุณเตอร์จะกินอันไหนคะ
นั่นเข้ามาอันนั้นก็อันนั้นใส่กันนี่
อันใด
พี่สาวอ่ะ
ลองมา
ก็นี่
บ่อันนั้นก็ เซเว่นเขากินอะไรเสีย
แม่หมดค่ะ
ได้บอกค่ะตอนนี้คืออิ่มแล้วค่ะ
ตอนนี้คือกำลังกิน
แบบไรแซ่บไหม
ลาบคั่วอยู่
อันนี้ก็จะแบบว่าไม่มีครีมอ่ะ
ตัวจะกินแบบไหน
คือมันเป็นน้ำสลัดน้ำมันง่าแหม่
นี่สองอันนี้เขาบอกเลยจ้ะ
บอก
อืม
อันอ้วนนี่บอก
อันนี้ก็จะมีครีม มันก็จะ เอาผสมกันเนาะ
เอาสิว่าไหวแหงดังเดิมยังเฮียนแหงบ่ได้เฮ็ดจักเที่ย
มากินสลัดจนซื้อมาไปเฮ็ดกินเองพี่น้อง อ้อยกันไก่ไปใส่ มีกันไก่อยู่กับบตัดดิ นี่น้ำสลัดน้ำมันงาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นน้ำสลัดแบบเนี้ย
โอ้ยเป็นแบบมากง่า
อุ๊ย อาจจะยังน่าน้ำสดน้ำมันนะ
ซีซ่าก็เป็นแบบเนี้ย
เอออันนี้ก็อันนั้น
อาจจะซีซ่านะ
ผสมกัน
อันนี้ก็อันนั้นลงมาสิ ลองน้อยๆ
น่ากินมาก
อุ้ยกินหมดถ้วยแล้วกันนะคะ
อุ้ยกินได้อยู่เด้สลัดตอนนั้นสลัดจะกินได้จังหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อ เดี๋ยวไม่ได้กิน
จะเป็นซีซ่า ไม่เยอะกว่าทิชชู่ไหม
ต้องรวมหมดไปเยอะเลย
ไม่ของเจมีนี่บอก ไปชู่ดิ
นี่
นี่
ซิมกัน
ผ่านนะไม่รู้
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้
แต่มันก็หอมไหมล่ะ
มันหอมน้ำมันงา
มันงาน
โอ้ยโอ้ยเฮีย
ไปกินตัวแล้วมี
เพราะอะไรสมน้ำเพื่อ
แต่ตัวนี้ก็อร่อยตัวนี้ไม่ต้องผสมอะไรก็อร่อยไม่ต้องผสมกันหรอก เอาไว้ให้คุณเตอร์ชิม
ของเว้นเลยเหรอ
ใช่
มันขาดไงนะ
ให้เจ้ากินแทนเขาไง
ไม่ใช่เลยนะ แอบน่ากินอยู่นะ
อาหารคลีน
ใส่ปลาดุกลงไปด้วยจ้า
อาหารคลีนนะคะ ตอนนี้น้ำหนักนี่ลุยเหลือ71แล้วค่ะ
เฮ้ยเอาดีๆโอ้ยตบมือครับ
อืม
ทำเองกินเองค่ะ กินสไตล์แบบคนสวย ก็เลยเขินเพราะว่าไปย่างหมู่ว่านนี่ไปย่างห่างมีแต่คนว่าอุ้ยนี่ลุยคือสวยขึ้นครับแท้เจ๊หญิงกับย่องข่อยเบิดมือขนาดยุ่มกันเจ๊หญิงกับเป็นบ่าย่องข่อยพี่น้อง
ก็สวยอีหลี แต่ฉันได้กินสลัดเด้
โอเคนะคะเรามากินสลัดกัน
บัว
เพราะว่าเราเป็นคนสวยไง
ค่ะ
กินแล้วค่ะ
ใครลูก
มากินสลัดค่ะ พี่น้องขอเฮ็ดสลัดสู่คุเตอร์กินเบิ่งน้ำกินคุเตอร์
นี่ค่ะ
อย่างเสือร้องไห้
อืม
เอาสำคัญ
ใจหนึ่งกะฮัก
อืม
แต่จมปากไปต่อบ่ได้ ฝืนอย่างต่อคงสิขาดตาย
ขาดใจ
อืม
เออขาดใจ
เอาขาตายเลย
เออตายเลย
ตายเลย
แมน
บ่ไหว กะบ่ฝืนหูบอตุงหนิงแต่งเพลงนี้ขอยเป็นคนตั้งชื่อเพลงนี้ให้
เลิศ
ตุงหนิงแต่งตอน
ตอนใด
ตอนไหนนะ
ตอนไหนนะ
เพลงนี้บ่แม่นว่าของก็มาแต่งได้แต่งเดี๋ยวเหลือปีได้ปีหนึ่ง
ไม่พูดไปทุกคนก็รู้อยู่
อ่า
ตอนไหนนะ โอ้ย
เจอยากกับไม่แอปที่สอง
ผัวไอ้คิดหอดดูคัก
เบยไอ้เดี๋ยวมีผัว
นี่อย่างอ่ะ เออสวย
อร่อยมาก
ฮะ ถุงหน่อยติ เออสมันละเฮ้ย
กูต้องกินน้ำผึ้งมะนาวไหม
อยู่ไหนมีมาใหม่เหรอ
จะทำให้กิน
ตัวขายตัวขาย
กิน
มีมะนาวเลมอนนะ
กิน
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวข่อยกินหนูว่างกินหนูข่อยเบิกข่อยเขาไปกิน
มึงต้องเอาไห่บ่กิน
เอ้าหมูก็ให้น่ะกินข้าวความหมายกินข้าวแล้วจังสิกินมาซ่าน
ให้เดี๋ยวมูกินเดี๋ยวมูกิน
ไม่เจ๊ยาว เขาเรียกว่าอะไร เอามาล้างปากเพื่อจะชิม
ออเดิร์ฟ
อืม
อ๋อเหมือนเปิดต่อมรับรส
เอ
อืม
ใช่ไหม
อ
อืมอืม
จากแล้วอย่างนั้นเสียบท้องเนาะหิวของว่างกินข้าวก็ไม่กินแล้ว ความหมายอย่างเสียบท้อง
มันเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย
อ๋อโอเคโอเค ข่อยเอาแต่อันนี้เลยแล้วกันเด้อ
ฝ่าวตากอนเจหญิงจะมาเห็น
แอปเปิลบ่
มักอันนี้กินบ่เป็นบ่เคยกิน
จับอยู่
ขนาดไม่ใส่อีกเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซีมบ่ย่าง
อืมเอาเนี่ย ได้อยู่บ่กินหรอก
เฮ้ย เอาดีๆกินมะเขือเทศแบบนี้
กูอยู่มาก
สลัด
<laughs>